มีหม่องอยู่ทั้งแคบทั้งเมียทั้งฮ้อนเอาโลด มันเลยแบบว่า บ่จอยไปเบิดเลย มื้อนี้ต้องมาเบียดกันอยู่ข้างถนนนี่ล่ะ วันนี้มองไปเนี่ยใครเนี่ยมีรถไอ้มอดอยู่ข้างงานพอดี ติดถนนพี่น้อง ก็พอได้ว่าเสริมเย็นไปแน่จุดอยู่ในหันฮ้อนเอาว่าเป็นตาอยู่
อืมแล้ว
ใจข่อยสิขนเครื่องสำอางมานั่งแต่งน้ำเจ้าพี่ล่ะข่อยเบิ่งทรงเหรอ
มันมาแม่
อีหลีข่อยเว้าซื่อเด้อ
มันบ่ได้ มันบ่ได้อยู่โดนปานนั้นนี่
มันเยอะอ้ายสวัสดีค่ะคนสวย
โอ้
อิหยัง
มันเข้านี่ไม่ได้
ออกมาได้ปีนเอาปีนเลยองหญิงปีน
แมนประตูมันอยู่ฝั่ง
ประตูต้องอ้อมนะอ้อมไปเลยอ้อมแบบ ไปยังคือพวกเขาหนางานว่าหันเนี่ย
มันมันก็ต้องลอดเวทีอยู่ดี
ตรงเนี้ย เอาเขาเขาปิดเหรอเหรอ โอ้ยหลอดไปเลย ว่าไหนก็ปีนไปเลย
อ๋อตอนนั้นมันมีประตูอยู่ข้างนั่นเลย
ต้องอ้อมนะอ้อมอ้อมเลยแหละ พ่อเอกสวัสดีครับ ห่อนมามีหมองอยู่พ่อตรงมันนั่งอยู่นี่อีหลี ขอไปทางในเจ้าเบิ้งรถเจ้าสิอยากออกมารถมันบ่ไหว มันปูนแหมมันปูนแล้วมันโฟกขึ้นมันห่อนอายห่อนมันขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำเนาถูกต้องมั้
เจอกันแล้วผมคือ สำเนาถูกต้อง
ไปแล้วอีหลาไปแล้วจะพูน
แต่จริงยังครับเนี่ย
พอแม่ที่ว่าสิไปอาบน้ำเพิ่นว่าบ่ไปอาบน้ำสิย่างน้ำอยู่
มันไก่
ว่าสิไปอาบน้ำซั่นเด้
มันอ้อมยางไก่
ทำแล้ว
แม่นเจ้าต้องไปอยู่รถพุ่นล่ะ
ไปแม่พุ่นไป
บอกบ้านที่ว่าบ้านถ่ายเสร็จแล้วไปนั่งเล่นอยู่รถกับลุงจอยวางสิ อยู่ในหันบ่มีหยังมันอึดอัด
มันมันมันบนโลกมันเอาอะครับ
มันบ่มีหม่องอยู่มันอยู่เต้นกับเต้นเดียวบัดนี้มันแย่กันอยู่ มันอยู่กับ ไอ้ไก่นั้นกับอีเปียวก็อึดอัดพอแห้งแล้ว
ไม่ยังกินข้าว
นี่แล้วอัน จุ๋มเขาเอาไอ้ปลาสลิดบางบ่อมาให้เนี่ย ของพี่เหรอ
อ๋อทุกวันนี้ใช้ถุงปุ๋ยลุงอรุณแล้วเหรอ มันอยู่ในเต็นท์บ่ได้หรอกมื้อนี้มันบ่ไหว
อ้าวมาอยู่น้ำกันเอามาอยู่น้ำกัน
บักแซม
แต่งแล้วก็แล้วดอกอยู่นี่ ศาสตร์ก็มีเด้อปูใส่นี่ก็ได้ต้น
บ่มันนี่ล่ะมันปัญหาแต่ว่ามันคือปิดประตูไว้เฮ็ดหยังเนาะ ให้เขาเซาแล้วก็บ่เปิดเนาะ
เจ้าของตลาดพุ่นแหล้วเขามาเปิดให้จังสิได้
มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเหรอก็เลยแบบไม่อยากเปิด
เนาะเมื่อกี้นะ อ๋อครับ
บ่เป็นหยังดอกปิดไว้ก็ปีนเอาไปมอดเจ้า บ่ไปหาบันไดลิงมางอย
ย่างเขานี่แล้ว
เออ แต่ว่ามันสิไปแหย่เต้นผู้ใดล่ะนั่น เต้นอาจู เออ โอ๊ย นี่ครับพี่น้องแคบทาง มันแคบ ก็ถนนใหญ่ ดีครับ อิหยังตันมาหาพ่อติตัน
ผมมาหารถพร ครับ
มัน บ่อั่นกางเต็นท์ก็น่าจะเว้นไว้ให้เราเนาะจักหน่อยเนาะ เพราะหม้นเข้าหม้นออก นี่แหล้วหม้องพ่อยุทธน่ะเหมาะที่สุดแล้ว โล่งสบายเย็น มันรถเราจอดทางในหลายคันมันเลยแคบเนาะ รถมันแหย่กันอยู่ในรถหั้นเบิดนะ รถบัสจักคันก็อยู่ในหั้นเบิด
เขาดีอยู่ดิเอาเขาได้
ซั้นบ่ จั่งซั้นก็บ่มีหม้องจอด
ซ้อนกันเลยห่างกันบ่
อืม ยากลำบากแต่รถใหญ่ล่ะสิมาหาจอดไส แคบแรง หมอชิตเขาก็ยังมีแบบ
ใส่คาถาเนี่ย
ไหล่ทาง
ครับ
สะเดาะก่อน
เฮ็ดได้บ่
คาถาเจ้า
โอ้
เออท่องอยู่ทั้งทั้งเวทีเลย
โอมบ่
โอ้
โอม
สะเดาะออก อิติปิโสถอยหลังออกไหม
<laughs> เลียหั้นแหล้ว
ครับ
ออกดีสุด
อยู่ใน เวทีโทรทัศน์
จะเริ่มงานแล้วติ
เริ่มงานจักหน่อยนี่เดะบัดนี้ แต่ว่าเวทีก็บ่ใกล้แล้วแล้วล่ะ สิลักษณะใดแต่งหน้าจั่งสิบ่เปื่อยมื้อนี้
มื้อนี้อยู่ ตลาดมืดไปไสบัดนี้
มื้ออื่นอยู่ จตุจักร
บางซื่อ มื้ออื่นอยู่สถานีกลางบางซื่อ ไม่ใช่จตุจักร
ติ
มันอยู่เขตนั้นล่ะ แต่หมายถึงว่าสถานที่คือ สถานีรถไฟกลางบางซื่อ สถานีกลาง รถไฟทั่วฟ้าเมืองไทยประเทศไทยต้องมา ลงอยู่นี่ ต้องมาขึ้นอยู่นี่
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วสายสีเหลืองอยู่ ล้อหลุด
โอ้ยเขามาข้างในเลยเลยล่ะไปใจหรอโอ้ยไปละติ บ่บ่สิเขามาเอาพระแล้วผัดไปจ่อย
ได้กินมานี่ครับ
อืม
เห็นเห็นไอ้แต่แนวกินอยู่ในคลิป
นี่ปลาสลิดเพิ่น
<laughs> คนเบิ่งหลายๆครับ
ไอ้
อั่งเปา
ไอ้
ครับ
สมว่าแบบมาก็ไม่เจ้า
สมบ่ มาถามมันสม
คันถามปานนี้ก็
โอ้สติกินก็คือกินก็คือบอกเพิ่น
หมอถาม
มันเป็นตาแซ่บบ่วางที่
มันสมบ่
เอา
ว่าหมอแม่สมว่า
ผม เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนเลย ผมเบิ่งบัดทุกคลิป
แล้วกินได้อยู่ดอกบักสม แต่อย่าเอาบักกะบอให้เลากินหั้นล่ะ
ไอ้ไปดีเข้ามาโอ้ย
นะครับเนาะ
เอา
ใครอยู่เราโมโชโชหังเบิ่ง ว่าเราที่ชักว่าวนะมีว่าว
เอ้ย
เพลงเพิ่น ท่านท่านเอาเอาไว้กินน้ำกันเนี่ย
ไอเฮ็ดไอเอ็ดดี้แล้วไอเอ็ดดี้แล้วกินได้อยู่เด้เนี่ย
โอ้ยเอาไปฝากผู้ใด
ปกติผมเป็น
บักสม
เอฟ ซี ผมผมเบิ่งน้องคนปัน บ่กล้าเข้าไปจักเทื่อมีแต่ฝากเข้าไปบ่
เจ้
บ่ทันเห็นกันจักเทื่อ
อันนี้ก็สิบ่ได้เอามาให้เพิ่นติ
อันนี้สิซื้อมาให้ไผ
บ่นี่บ่เอาให้เลย
ผมผมว่าหยอก
บ่ผมไปเสือไหม
ผมว่าหยอกบ่
เอาได้ได้เพิ่นเอาให้แล้วไอเอ็ดดี้เอา
ให้กินเลย
ขอบคุณครับผม
จะปอกเปียก
<laughs>
ห้ามปอก
ครับ
อย่าปอก
ไอ้เพลงน้องปันปันอย่างเต้แนวลาพุ่นละ
โอ้ย เออบักองุ่นเราสิกินได้อยู่แล้วใหญ่ได้นะ
เออ ดีนะพ่อเอาอันเลยโปรแกรม
เอาบักซีดาวบักซีดาวฝากครับ
เบิ่งเบิ่งทุกคนหลังจากทุกคน
สิดามาฝากเรา
อุ้ย
ยายกินลำไยนะ
เลิกงานข่าวอย่างมาก ข่าวของมาดอก จานเป็นยาก
มา
อุ้ยขอบคุณครับว่าเป็นหยัง
พ่อ
มาได้อยู่แต่ว่าก็มาได้ ถ้าเบิ่งนี่ไอ้บาดเจ้าบ่นั่นแหละอยู่นี่เจ้าฟังรถแยกประสาทเอารถ
บ่เดี๋ยวพี่จะเฮ็ดอันนี้อยู่
เสียงอันอยู่เทิงหาดกับเสียงหมองเนี่ย เขาสิเปิดงานกันเด้นี่ อันอีหลีอันนี้ก็เป็นผับเว้าจริง
บ่ว่าแล้ว
เป็นกีมัน
หมอลำเขาบ่ทันได้เลิกอันนี้ก็บ่ทันเลิกนี่ โอ้
มันก็หน่วยใหญ่พูดทุเรียนก็ได้
น้ำ จะเอาไปหยังนั่นเอามาอ้อมก่อน จะอ้อมเฮ็ดหยังนั่น
อยู่ง่ายๆเนาะเจ้า
บ่อันนี้อ้อมเฮ็ดหยังเกาะ
ผมอยู่ง่ายๆ
อันใดเกาะอันนี้สิอ้อมเฮ็ดหยัง
อ้อมรถ
อ๋อ
อยู่น้ำอดอยู่น้ำเพิ่นล่ะที่ได้อยู่ เป้าตุ้ยก็
เออตั้งมาตากเอานี่เอาเนาะขี้ดินออกเนาะ
รถไม่ เงียบบ้าน ไปให้
ครับพี่น้องครับ
ผู้ใดเจ้าเฮ็ดคลิปเลยครับ